พระอาจารย์ครับ ความรำคาญใจเป็นกิเลสไหมครับ
ไม่เชิงเป็นกิเลส แต่ว่ามันเป็นอาการของใจแบบหนึ่ง เช่นว่าความฟุ้งซ่านเป็นกิเลสไหม เป็นอาการแสดงออกของใจตอนที่ใจคุณภาพไม่ค่อยจะดี ศัพท์ทางธรรมะท่านเรียกว่าเป็นนิวรณ์อย่างหนึ่งทำให้ขวางกั้นการที่ใจจะหยุดนิ่งและเป็นสมาธิ ไม่ว่าจะไปคิดเรื่องกามฉันทะ กามฉันทะไม่ใช่เรื่องกามเรื่องเพศอย่างเดียว อยากได้ข้าวของสิ่งของโน่นนี่นั่นเห็นรถเห็นบ้านเห็นของแบรนด์เนมแล้วก็อยากได้ นี่ก็คือเรื่องของกามทั้งนั้น เรียกว่ากามฉันทะ ความพอใจอยากได้อยากมี หรือว่าพยาบาท โกรธเขาผูกโกรธผูกอาฆาตพยาบาท นี่ก็เป็นนิวรณ์อย่างหนึ่ง หรือว่าความง่วงเหงาซึมเศร้าถีนมิทธะหลับในบ้างสลึมสลือบ้างนี่เป็นต้น หรือว่าอุทธัจจะกุกุจจะก็คือความฟุ้งซ่าน แล้วก็วิจิกิจฉาก็คือความลังเลสงสัย ราวนี้ก็คือนิวรณ์ที่จะมาขวางกั้นให้ใจเราไม่เป็นสมาธิ ความรู้สึกแบบรำคาญรำคาญก็ทำนองคล้ายๆกันเจริญพร